นอนเฮือนป่าข้อยก็บ่เคยใช้
บ่ บ่เคยใช้พัดลมเลย
โดยบ่มี
อืม
อยากใช้อยู่บ่มีพัดลม
ครับทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องอีพีเบอร์จุกูจุคน จะเป็นทางไปเอ่อฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทางโน้นกับยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองหน่อยพาเพลินคือเก่าพี่น้องเนาะฮะ วันนี้ก็ได้มาอยู่ทั้ง เพื่อนชานของน้องน้ำเนาะเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวเข้าไปก็ เห็นทั้ง สร้างเป็นพี่น้องเลย ว่าสร้างไฟเนาะ สร้างไฟเพิ่นสินะสร้างไฟฟ้าพี่น้องเนาะตั้งแต่เพิ่นสิมาเข้าพื้นเข้าไฟบ่หรือว่า นี่แหละเนาะพี่น้องเว้ยเพราะว่าทั้งอ่า บ่าวยาวเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้แจ้งไปแล้วพี่น้องเนาะแจ้งเอา พื้นไฟเข้าให้น้องเพิ่นเนาะทั้งให้น้องน้ำเพิ่นพี่น้องเว้ยเนาะแต่ ทั้งมื้อนี้ก็สร้างมันก็มาพอดีพี่น้องเว้ยเนาะ อืมอ่ะในรายการเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมไปโอบไปร่มกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเนาะพี่น้องก็มาฮอดเทือนน้องน้ำเป็นที่อันที่เรียบร้อย อ้าวเนาะเมื่อวานฝนตกฟ้าลงพี่น้องเลย โอ้ยเนาะจะ หัวบ่เนาะ ก็ตอบเพิ่นนี่พี่น้องเลย โหเมื่อวานนี่ ฝนก็เพราะฝนลมก็เพราะลมพี่น้องเลยโอ้ยพายุถล่มทลายเลยเมื่อวานนี่พี่น้องเลย อืมเล่าเข่าเพิ่นบ่แม่นเปียกเพิ่นบ่เนาะพี่น้องผู้ พี่น้องเลย ฝนตกเมื่อวานนี่ ลมนี่พี่น้องเลยทั้งลมทั้งหยังแต่ว่าตำรวจบ่ได้อยู่ทั้งพี่ดอกแต่เห็นแต่ในคลิปเนาะ โอ้เนาะเมื่อวานเขาเพิ่นสิออกงอกบาดนี่บ่จักเนาะพี่น้องเมื่อวานฝนตกฝนริน แบบตกแบบอย่างหนักเลย พี่น้องเลย เบิ่งกันเด้ออนุญาตซองมือเด้อ โอ้ ยังยังพี่น้องเนาะ ยังกับพี่บ่ไปได้ได้บ่มันควบมั่นใจได้พี่น้องเนาะใส่ผ้าบัดซื่อๆโอ้ยทั้งนั้นก็อาจงโปงอยู่พี่น้องเว้ยเนาะ มันก็ได้เป็นสู่ข้างสู่ข้าวเนาะพี่น้องสิใช้ได้ยาวๆบ่ได้เพราะว่ามันเป็นผ้าบัดมาแม่นสังกะสีพี่น้องเว้ย อืม เนาะอืม เพิ่นก็ พญาเพิ่นก็ได้คุยทางสร้างเรื่องค่าฟืนค่าไฟ พี่น้องเว้ยเนาะว่า ต่อรองกันบ่หรือว่าได้ราคาเท่านั้นเท่านี้เนาะสิพี่น้องเว้ย อืมไฟ
ทำทำทำกันพี่น้องเพราะว่าเสามันบ่ได้ไกลเนาะ
ฮะนี่มื้อนี้สร้างเพิ่นก็ บ่ได้มาเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สาเหตุที่สร้างเพิ่นบ่มาก็คือ เพิ่นเพิ่นแล้วเด้พี่น้องเข้าบ้านเข้าหยังเนาะไปที่ที่เรียบร้อยเหลือแต่ ทางฐานบันไดพี่น้องเอ้ย บันไดก็คือว่าเนี่ยทางบ่าวเชียงเพิ่นยังไป นำเรื่อง น้ำปูนอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำปูนน้ำ ปูนแห่แหละเนาะเพราะว่า
สมมุติว่าเราสิ ใส่
เพิ่นบ่ส่งหมูไว้ได้เด้อพี่น้องเพิ่น
สามหลอดนี่เนาะเขาต้องซื้ออย่างอีก
เนาะก็ ตามแล้วเนาะไปตามอีกบ่ ยากพี่น้อง
ซื้อหลอดไฟบ่
ก็เจ้าก็ได้ทั้งปูนทั้งไห้ทั้งทรายนี่ก็โอ้ย
ไฟเจ้ากับบ่มีบ่ แถมให้รถเป็นหยัง
โอ้บ่ยากดอกคันมันเรือนะอย่ามันบ่เรือนะ
เออซื้อหลอดไฟให้บ่ได้บ่นะ
ตกวานคือสิเปียกบ่ได้เนาะพระโอ้โหพี่น้อง
นี่
พี่น้อง
ดำเนินการ
เบอร์โทรสร้างแหล่ คือสิแม่นเนาะ เออพี่น้องเอ้ยคือคนเริ่มเพิ่นแจกเบอร์โทรได้ป่านพี่น้องเอ้ยผู้ เนาะสีมือดี แจกเบอร์โทรไว้เผื่อมี ทางไหนต้องการ เพิ่นไป
บ่ไกลปานใดเนาะ
อ่าเพิ่นเอิ้นว่าตัวไปเอิ้น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้เพิ่น ต้องการ เรียกได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่หรือว่าได้ <laughs> เบอร์โทรนี่เนาะพี่น้องเลย
เอาใกล้เลยเนาะ
อ่าไปขึ้นไปเบิ่งเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ว่า
คือว่าธรรมดาอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าเราเอาทำ
อ๋อ พระเปียกเอ้ยนี่โอ้ โอ้ โอ้ ยังนี่ผลพระบ่นี่ เรือผลล่างนี่พี่น้องผู้ อืม พระเขาเมื่อวานบ่ หรือว่าในใด เนาะพี่น้อง อืม ขึ้นเปียกเบิดเออ นี่ครับเรียบร้อยเด้พี่น้องเด้อ เออ อ๋อ นี่แหละพี่น้องเด้อภาพโดยรวม อัปเดตให้ทั้ง แม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย ของ ของโถง เนาะเรียบร้อย อืม ถือว่าแล้วเนาะสร้างเพิ่นบ่ได้มามันสร้างหยุด เพิ่นก็แจ้งบอกได้แหละเนาะแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเว้ย อืม นี่ โอเค อืม ฮะทางด้านมันก็ยังคุย อยู่เพิ่นยังคุยกับสร้างอยู่พี่น้องเว้ยเรื่องปืนเรื่องไฟเนาะมันจะถงยังไงนี่ โอ้ถึงประกาศพี่น้อง ไปจะปลูกประกาศบ่นี่ โอ้ นี่ก็ประกาศนะประกาศชาวประกาศบ่นี่ประกาศยังนี่ อืม โอ้ผักสลัดกับผักกาดพี่น้องเว้ย พี่น้องเนาะ อ่าโอ้ เอาฟืนกับไฟนี่ก็ บ่ไกลไปได้พี่น้องไอ้หลักเนี่ยนี่ใกล้ๆเนาะ หลักไฟเสาไฟฟ้าจากหนึ่งมานี่ก็ สิประมาณ สามเมตรท่านได้บ่บุหรือว่า สิบ สามเมตรน่าสิได้อยู่พี่น้อง หรือว่าสิบปลายเมตรก็บ่ฮอดสามก็ได้บ่ เนาะเบิ่งทั้งเบิ่งตาเปล่าซื่อ อ๋อเนาะพี่น้องกลับมาอยู่กับ
สบายดี
โอ้ยสบายดีสบายดีกับน้องน้ำเพิ่นอ๋อใบยังอันนี้นะ ใบ
เข้าไป
ใบข้าวไผ่
โดย
อ๋อ มีโทรศัพท์ลุงหนวดจากแดงๆเนาะ ไปมองมันมัน สว่างนิดหน่อยป่ะเพิ่นก็ได้ ไม่พี่น้องเพราะว่า มันสะท้อนกับ อ่าสีแดงอะนะพี่น้องโทรศัพท์หนวดกับแดง มันก็ปรับบ่ได้แล้วมันก็เลยเฮ็ดให้มันอัน สีแตกพี่น้องเว้ย มันอยู่อยู่ผู้เดียวบ่เนี่ย
โดย
อืม โอ้ใบอันนี้ใบอันทั้ง
บ่หยัง
กระทรวงเพิ่นมาให้บ่
แม่น
อ๋อก็บ่มา จะอ่านออกอยู่บ่
บ่บ่เป็น
ฮะอ่านบ่เป็น
โดย
อืม นี่พี่น้อง ถ้ามันเห็นมาเนาะนี่ คำร้องขอ ใส่ไฟฟ้าอืม โอ้เพิ่นให้ไปเฮ็ดได้ใบนี่
หึ
เพิ่นให้เพิ่นให้ไปเฮ็ดเฮ็ดแบบใดนี่
เขาให้จำ
โอ้
ให้เซ็นชื่อ
โอ้เพิ่นเพิ่นให้ไปไปจ้ำ จ้ำพ่อบ้านบ่หรือจ้ำ
แม่นจำให้ผู้บ้านจำให้
อืม ให้บ้านจ้ำตาจ้ำหยัง ก่อน
โดยโดย
อืม แต่แล้ว เมื่อใดเพิ่นสิมาเข้าให้
ยังบ่ฮู้
ยังบ่รู้
เข็นแล้วจำนั่นให้ เราให้บ่าวยาวมาพากนำ เฮือนน้องใส่กะยาอยู่เฮือนน้องเพน
อ๋อ ให้ใบนี่ให้เพิ่นให้ทั้งเบาเหย้าไปไปจ้ำตาลทั้งพ่อบ้าน
บ่ให้ข้อยนี่ไปจำตา ให้ผู้บ้าน แล้วจำมาให้ให้บ่าวยาว
อ๋อ
ให้บ่าวยาวพากเฮือนน้องไซ
อ๋อแล้ว
คันบ่แม่นเฮือนน้องไซเฮือน น้องเอ็ดเนาะ
แม่นบ่จะเว้ากี้คือบ่แม่นน้องเอ็ดคือว่าแพน
น้องเอ็ดน้องเพนแน่
อืม แล้วทีนี้แหละเพิ่นเพิ่นคุยกันเองแล้วเพิ่นสิค่อยไปรับเอาอยู่หั่น
โดย
อ๋อ มื้อนี้นี่บ่ทันเด้
โดยบ่ทันยังบ่ทันจำกา
อืมในบ้านบ่อยู่บ่เดี๋ยวได้
บ่ฮู้ข้อยอยู่แต่เรือนบ่ได้ไปไส
โอ้ เนาะพี่น้อง เพิ่น <coughs> สั่งสวงเนาะว่าเขาไผให้พี่น้องเว้ย อ๋อนี่คือเปื้อนคือเปื้อนแท้นี่เข้าคิวนี่เฮ็ดจังมานี่
เช็ด
ฮะ
ถูเรือน
อ๋อถูเฮือน
โดย
ทำความสะอาด
โดย
อืม ที่ว่ามันแล้วแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็ถือว่าแล้วแล้วพี่น้องเว้ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่น้องเหลือแต่ฐานบันได ที่ว่าทั้งมื้อนี้สร้างเพิ่นบ่ได้มาเนาะ
โดย
เพิ่น ไปเวียกบ่
เขาไปเฮ็ดห้องน้ำยันห้องน้ำน้องปูนา
อ๋อเพิ่นไปเฮ็ดห้องน้ำ
โดย
เฮือนเฮือนน้องปูนา
โดยแล้วว่าแค่น สิไปอยู่แต่ยังท่า นั่นดินทรายก็ยังบ่มี
อ๋อ
แล้วว่าท่ายังท่าอยู่นี่ด้นจะไปเฮ็ดห้องน้ำก่อนให้เขา ได้หมดอันนั้นก่อนจึงไปเฮ็ด เพิ่นว่า
อืม ไป ห้องน้ำทั้งพุ่นก่อนแล้วก็ แห่ซ้ายทั้ง หัวกระไดมาพี่เพิ่นก็สิมาพี่บัดนี้
โดย
อื
คันได้มื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นสิ
ม
เพิ่นสิไปไปเฮ็ดคันไดอยู่
อ๋อเขาว่าแห่มาแห่ซ้ายมามื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นสิมาเฮ็ด
โดย
อืมอืม แห่ซ้ายนี่ก็ยากไปแล้วเนาะพี่น้อง
อืม
แล้วบ่เสีย เพิ่นสิมาส่งให้บ่คือจังว่าบ่เสียง เป็นน้ำเทื่อสองเทื่อแล้วบ่บุมันเป็นน้ำมันมองซ้ายนี่ก็ได้
ก็บ่เห็น
เฮ้ยเนาะ
เมื่อวานนี้ก็บ่เสียงว่าจะท่าอยู่ทางเด้อ
อืม
ข้อยท่าอยู่เรือนเสาเห็นก็บ่เห็น
อืม โอ้ยเนาะ
จนฮอดฝนตกจังเมื่อ
อืมแต่ป่านนี้ยังบ่มาอยู่ติ
โดย มื้อนี้บ่อยากท่าอีก
เออเนาะ
อยากท่าแล้วท่าเมื่อวานแล้ว
อืมเออ มันหน่อยบ่หรือว่าอะไรเนาะ เรา เดี๋ยวเดียวก็ ลุงหนวดสั่งบล็อกเลยพี่น้อง สั่ง นัด นัดที่ว่า นัดกันตอนเช้า
เออ
โทรนำ บอกว่าสามโมง พอสามโมงมาโทรไปบ่รับสายจ้อยเอาโก้ย ลุงหนวดฆ่าพี่น้องครับบังเลย กับมันห่านอันบล็อกนี่ก็ได้ เฮ้ย ถ้าว่าสิ เอารถใส่กับ มันกับบ่เบิดบัดนี้มันหลายเนาะ
โดย
สองสามร้อยก้อนพู้นเนาะ ลองเบิ่งสิตามอีกสามมื้อเลยพี่น้องตามบล็อกนี่ ยากขนาดน้ำบล็อกกัน ทางด้านทางร้านทางห้านเพิ่นบ่มีคนส่งบ่หรือว่าที่ใด โทรไปเว้ากันตอนหน้าข้างแน่เลยเว้ากันเออเนาะฮอมุกตกลงกันเรียบร้อยนัดกัน มาฮอดยามนัด เลื่อนไปอีก
แม่น
โอ้ย ใช่เป็นเพิ่นเนาะว่าให้น้องน้ำบ่ไปปั้นเนี่ย
บ่บ่ไปแล้ว
ฮะ <laughs> เอ้า เจ้าไปปั้นให้แล้ว
บ่เป็น
นะ
บ่เป็น
บ่เป็นบ่
โดย
อืมเอาเพิ่นก็มีบล็อกของเพิ่นอยู่เด้มี มีบล็อกมีเป็นเป็นโค้งเป็นอย่างมันมีแต่ ส่วนอย่างนี้ทรายอันส่วนแห่เขาอีลิ้นเขาสิได้ก็เหยียบกับกับไปเลย
แบบใดก็บ่เป็นหมด
ฮะ
บ่เป็น
บ่เป็นมันไปเบิ่งเด้อแบบเวลาเขาเจ้าเฮ็ดบัดนี้
ยัง
ฮะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้นะอาแค่มองอันนี้เด้อ บ่ได้เห็นนะ
บ่บ่ได้ไปเบิ่ง
อืมคือว่ามองอันนี้ก็ เข้าไปเก็บอะไรก็ บล็อกคนขายดีขนาดนี้ก็ ไม่ไปไหนก็บ่บ่มีจักเทื่อมองใกล้นี่ก็ได้
แม่น
ไปไหนเข้าไปไหนมีแต่เบิด เบิดย้อนหยังล่ะ
อืม
ย้อนบ่ย้อนบ่ได้ค่อยเฮ็ด
แม่น
เฮ็ดพอแต่ เฮ็ดเทื่อเล็กเทื่อน้อย มื้อนี้พ่อเจ้าไปใช่นะ
พ่อ ไปเฮ็ดเวียก ไปเฮ็ดเวียกเวียกเรือนอ้ายข้อย
ไปเฮ็ดเวียก
เรือนอ้ายลูกป้า
อืม อืม
จักเขาเฮ็ดเวียกหยังบ่รู้คือกัน
บ่
โดย
อืม ว้า อยู่นี่ฮ้อน นักขึ้นไปย่างเลาะบ่เฮือนจ้ะปะหลังจากที่เข้าประตูประต่างเลยเพิ่น นี่ได ทำความสะอาดไปฮอดไสแล้วแล้วเลยบ่ อืม ขี้ฝุ่นขี้ห้วยคือสิ กวาดเบิดเลยบ่ฝนตกวานนี่เปียกวะ
บ่
บ่ได้เปียกติ
บ่ได้เปียก
อืม
จะมีหยังเขาเหยียบ
โอ้ย ห่วยว่ะ โอ้อันเปียกนี่ มวนฝนตกเนาะ
โดยเฮาถู
ทำความสะอาด
เฮาถู
อืม โอ้ไหนพัก พักงานน่ะหุ่งอยู่บ่
ประกาศ
ผักกาดผักเสีย ผักชีมาให้
บ่าวบุญ
บุญใด
บ่าวบุญสารวัน
อืม สิมาให้จะปลูกติ
โดย
อันพูดแล้วแล้วชวน
แล้วแล้ว
ได้แล้วแต่ยังไม่ได้ปลูก
แล้วแล้ว ปลูกแล้ว
ปลูกแล้วตอนนี้เช็ดร้านไหมบ้านี่
โดย โดย
อืม
สิปลูกขึ้นนานตัวนั้นเฮา ปลูก ผักสลัดนี่ก็บ่เป็นซ้ำ ยังบ่เก็บ
อืม
เป็น
มีวาดนะเว้ยติ
เฮาหวานเฮาหวานเป็นอาทิตย์แล้วก็ยังบ่เห็นซ้ำ
วาดเป็นอาทิตย์ยังบ่ทันออกอยู่
โดยยังบ่ทันออก
บ่อันหมดกินบ่
บ่มีหมดบ่มีมักแตงเฮาหมดแล้วออกมักแตงตำล่างมาหมด
บ่ อืม อื
ผักกาด
ม
ก็ก่อนแต่บ่ได้เห็นซ้ำ
อันนี้ในผักกาดเนาะเนาะอันนี้ได้เพิ่นเพิ่นทางเพิ่นนิยมต้มกินแม่นบ่
แม่น
ผักกาดนี่บ่
โดย
ที่ว่าพากันส่วนใหญ่ไปต้มน้ำผักกาดน้ำผักกาดอันนี้เนาะ
โดย
อืมผักกาดยังอันนี้
บ่ฮู้
โมชื่อครับ
โดย
ผักกาดมีหลายชนิดได้ผักกาดเนาะ
แม่น
ผักกาดหินผักกาดนั่นเจ้าเนี่ย
ผักกาดผักสลัด
สลัด
ผักกาดเต็นมีก็มีแม่นตากนะหลายผักกาด
อืม <coughs> เพิ่นน้องน้ำหามื้อหาวันได้เอ่อขึ้นเฮือนขึ้นชาติไว้หรือบ่ได้ว่าจังได
ยังบ่ฮู้ท่าทีมงานก่อนมื้อใดทีมงานบ่สิพร้อมขึ้นก็ขึ้น
อืมถ้า
วันที่ยังวันทีมงานบ่สิขึ้นก็ขึ้นเลย
อื
เว้าง่ายๆซะ
ม ถ้าปรึกษาทางทีมงาน
โดย
ว่าอ่าสะดวกขึ้นมื้อใดเนาะ
โดย
มาอืมน่าจะเบิดน่าจะเบิดเดือนนี้นะเนาะ
เดือนนี้แหละ
เดือนนี้บ่
เดือนเดือนเดือนสี่นี่เดือนสี่เดือนห้านะ
เดือนสี่ ขึ้นเฮือนนี่ก็ว่าสงกรานต์นี่ก็คักอยู่เด้อพี่น้องส่วนใหญ่
สงกรานต์สงกรานต์นี่แหละขึ้น
เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เพิ่นก็
หลายคนขึ้นมีแต่สงกรานต์หมด
แม่นส่วนใหญ่ก็เห็นเพิ่นขึ้นสงกรานต์นี่หลายเลยแถวแถวบ้านลุงหนวดแต่ละปีพี่น้องเว้ยเพิ่นมักขึ้นแบบซั่นแต่ว่าทางพี่ก็แล้วแต่มือจบมืองามเนาะพี่น้องแล้วแต่เพิ่นเลือก <laughs> ขึ้นนี่ครับอ่าผู้ที่จะขึ้นพี่น้องเว้ยเนาะอืมได้บัดดีใจบ่บัดนี้เพื่อเฮือนกันแล้วไฟก็
โดยดีใจ
ดีใจหลายบ่
โดย
อืมไฟก็เข้าเลยเนาะเฮือนก็เฮือนก็แล้วไฟก็ก็เริ่มเริ่มการพี่น้องเลยเนาะอีกบ่กี่มื้อก็คือสิได้ใช้เนาะ
โดย
แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้จักดอกจักดอก
สองบ่าวยาวสิซื้อสาม
อ๋อเพิ่นให้มาสองดอก
โดย
แต่ชื่อเพิ่มใส่อีก
โดยบ่าวยาวซื้อเพิ่มสาม
อืมสิเก้าสิเก้าเพิ่นคือให้สามเนาะ
บ่ฮู้ข้อยบ่เคยใช้ไฟ
บ่แล้วหมายถึงว่าทั้งอันอันกระทรวงไฟฟ้าเพิ่นน่ะการไฟฟ้าเพิ่นน่ะแต่เก่าเพิ่นคือให้สามเฮาขอก็คือได้อยู่อันนี้ขอบ่ได้ติแต่อันราคาได้เท่าใดเพิ่นแจ้ง
เนาะ ห้าล้าน
ห้าล้าน
โดย
อืม
ได้ยินห้าล้าน
ราคาห้าล้านเนาะ ก็ เป็นเงินบาทนี่มันเท่าไหร่
บ่ฮู้
โอ้ย
โดย
อืม ห้าล้านก็ตกอยู่ประมาณเกือบหมื่นเนาะ เรา
อืม
ถ้าจำบ่ผิด ใครรักไก่เนาะเนาะรักบ่ได้ไกล
อืมลักติดกัน
นี่ เบิ่งจากนี่ก็ก็ฮู้พี่น้องเอ้ย <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ เอออันนี้เฮ็ดเจ้าเฮ็ดความสะอาดเฮ็ดผู้เดียวแล้วบ่นี่
โดย
อืม เช็ดได้ประตูประต่างเนาะ
โดย
โอ้
เสร็จหมดแล้ว
โอ้
ยังข้างในยังบ่เสร็จ
หือ
มีแต่ข้างนอก
อ๋อนี่ยังบ่ได้ทางนี้ยังบ่ได้เช็ด
โดยยังบ่ทันผูก
อืมแล้วโทรศัพท์เจ้าอยู่ตกกับท้องสูงได้เลย
หึ
โทรศัพท์น่ะ อืม
มันบ่ตกดอก
เดี๋ยวกับตกแตก บ่ได้ใช้อะไรเพิ่น โอ้พี่น้อง เนี่ย ยังจะได้ทำความสะอาดต่ออยู่บ่ดีว่า
ยัง
ฮะ
ยัง
อืม
ยังทำยังทำยังเฮ็ดอยู่
ยังเฮ็ดอยู่บ่ตอนนี้ล่ะ
โดย
เอ้าคือบอกตอนนั้นว่าเฮ็ดเสร็จไหมซะ
พักก่อนเมื่อยพักก่อน
ฮะ เมื่อย
โดย
อืม
แต่หกโมงเฮ็ด
โอ้ตั้งแต่หกโมงแล้ว
โดย
อืม เนาะ เฮ็ดตั้งแต่หกโมงติ
โดย
ทำความสะอาดเฮ็ดผู้เดียวเลย
โดย
โอ้ บ่มีไผซอยเนาะ ฟืนไฟเขา แต่กับนอนบาดนี้ก็สบายแล้วบาดนี้เนาะมีพัดลมพัดลมเปิดได้เนาะ
โดย
บ่บ่ได้นอนเคยนอน ใส่พัดลมอยู่บ่
เฮานอนเฮือนป่าข้อยก็บ่เคยใส่
บ่ บ่เคยใส่พัดลมเลย
โดยบ่มี
อืม
อยากใส่อยู่บ่มีพัดลม บ่มีเงินพัดลมมีบ่มีเงิน
อืมเนาะก็อย่างหนึ่งจักจะใช้จังไดเนาะพี่น้องไฟเพิ่น ก่อนหน้านั้นเฮือนก็ ไฟพื้นไฟก็บ่มีเนาะจะซื้อพัดลมมาก็ สิไปใช้อยู่ไสเนาะ
แม่น
อยากได้บ่บัดนี้
อยากได้แหละคันมีเงิน
แม่นบ่
โดย
อืมโอ้ มีเงินเพิ่นก็อยากได้อยู่เพิ่นว่าอยากได้พัดลมพี่น้องเอ้ยเพื่อไว้เนาะ
อืม
มันร้อนเนาะ อืม ก็ยาม พอว่านี่เพิ่นตกฟ้าลงเลยป๊าโตเดี๋ยวอย่างแฮงเลยเนาะ
ลมแฮงๆนึอยู่บ้านข้อย
อืม
บ่าวจันมาบ่าวบุญ
อืม
บ่าวเพิ่งลมแฮง
แม่นบ่
แม่นเฮาอยู่อยู่กระตูบเพิ่นบ่าวบุญบ่าวเพิ่งละน้อย
อืม
และสาวเพ็ญข้อยบ่าวจันผู้เดียวแล้วอยู่เรือน เที่ยวว่าจัง
หาตัวรอดแล้วเนาะ
โดย เราอยู่เฮือนนี่ผู้เดียวละ
อ่าแต่กระต๊อบเจ้ามันเปียกว่ะ
อยู่เฮือน บ่
บ่เปียกว่ะ
โดย
อืมลมมาทั้งมันมาแบบแบบว่านี่ มันมาทางใต้ทางเหนือ
มามันมาทางพุ่น
โอ้ นี่นะจังว่าจะเข่าเพิ่นออกงอกเลยจังเนาะ
นะ
เข่า ผลพระเข้าไปออกงอกโอ้ยพอแห้งแล้ว
อืม
เฮ้ยเนาะอ่ะแล้วในรายการท่านนุ่มหน่อยก็จะได้ อ่า ขอลำลาเลยเนาะ
โดย
อ่า
กินข้าวกินน้ำก่อนจังไป
อยากอยู่แล้วหากจะจะเอายังไงกิน
ปากโป่งนั่นนะ
ผักกระป๋อง
แม่น
แหม จะกินแกงละไม่อีกเหรอ
<laughs> ข่อยบ่ได้ไปหาหรือไม่
บ่ เมื่อได้สิไป
ไปหาก็บ่มี
ไปหากับบ่มีแม่จะไปมันคือได้อยู่จ้ะ
โดย บ่รู้แล้วข่อยหาหาอยู่ไสก็บ่เห็นหาอยู่ไสก็บ่เห็น
บ่ โอ้หาบ่เป็นนะนี่
แม่น
อืม บ่คือยามฝนเนาะ
<laughs> โดย
ยามฝนก็หาง่ายอยู่ยามนี้ ก็คือว่าเลยพี่น้องเอ้ย หายากแน่
อืม
อาสาสนับสนุนก็จะได้ลำลาเนาะให้ทางน้องน้ำเพิ่นเนาะ
โดย สบายดี
เลยเลย กระป๋อมพี่น้องนี่ พี่น้องมันเห็นบ่เนาะกระป๋อมพี่น้อง เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยลุงหนวดผิวเอากระป๋อม อ่า ฮะเนาะเนาะกระป๋อมมาจับอยู่ก็หวดนี่อืม นะเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้มาอัปเดตให้ทาง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม กันไปแสดงความดีใจทั้งน้องน้ำเนาะ เฮือนก็แล้ว ไฟก็ กำลังดำเนินการที่เข้าเนาะพี่น้องเลยเนาะ วันนี้ก็กระทรวงกระทรวงเพิ่นก็ได้เข้ามาเป็นอาทิตย์เรียบร้อยเดือแต่ว่า เอ่อ ถ้าไรให้พวนจำโตะจำตาเนาะพี่น้อง ให้พวนจำโตะจำตาเพิ่นก็จะมาเข้าให้พี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็ ในบ้านมันก็บ่อยู่เนาะพี่น้องน้องน้องน้ำมันอยู่ผู้เดียวพี่น้องเลยเนาะก็ เรียกว่าสิคนว่าง่ายเพิ่นก็ที่นี่ ให้น้องน้ำไปจับน้ำลังนะ คอยดำเนินการเพิ่นว่าซั่นเนาะ ก็ค่าไฟก็คือที่ว่าสี่ที่ว่าห้าล้านพี่น้องเว้ยเนาะ อ๋อ ฮะเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็นึงหน่อยจะได้ลำลาไปพี่น้องเนาะก็อยู่ดีมีแฮงเบิดจุกูจุคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดี